พาน้องนีลส์มาแข่งฟุตบอล เมื่อก่อนแม่ไผ่ไม่เคยรู้เรื่องกีฬาฟุตบอลเลยนะกฎกติกาอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้เลย ทุกวันนี้ก็ก็ยังไม่รู้ เอาวิ่งตามเขาให้ทัน ยิ่งสกอร์เยอะเท่าไหร่นิสเกิดก็จะได้เงินอัดฉีดได้รางวัลเยอะเท่านั้นนะ ต้องเข้าตรงไหนอะลูก อ่าด้านบนนี้เป็นคาเฟ่ค่ะ cafeteria เป็นร้านที่เราสามารถมาสั่งเครื่องดื่มดื่มได้โอ้ Sport club ของ Machelen คือแบบเจ๋งมากเลยค่ะ มีสนามลู่วิ่งมาตรฐานเลยนะเนี่ย ฝั่งทางนี้เป็นสนามลู่วิ่งมาตรฐาน ส่วนฝั่งทางนี้เป็นบริเวณสนามฟุตบอลค่ะ เป็นสนามหญ้าเทียมเนาะแต่ใหญ่มาก แล้วก็มีที่นั่งให้ผู้ปกครองด้วยอะ เอาไว้เชียร์ ดูสิ กองเชียร์เชียร์สู้ตายเลยเนี่ย มีที่นั่งดีแบบนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีจากเมือง Machelen ประเทศเบลเยียมค่ะ วันนี้แม่ไผ่อยู่ที่สนามฟุตบอล อยู่ใน football club เป็น sport club ของทางเมือง Machelen พาน้องนีลส์มาแข่งฟุตบอล <laughs> เทศกาลงานแข่งงานขับรถพาแข่งก็เริ่มขึ้นอีกแล้วค่ะ วันนี้เป็นวันที่อากาศดีมาก แล้วก็เป็นครั้งแรกที่แม่ไผ่ได้มาที่ sport club ของเมือง Machelen นะคะ ประทับใจมากๆเลยอะรอบๆบริเวณเนี้ยจะมีแบบสนามฟุตบอลหลายสนามเลย แล้วก็เป็นสนามหญ้าเทียมแบบที่ดีมากนะคะ แล้วก็มี parking สามสี่ parking แล้วด้านหลัง ด้านหลังหลังอาคารเนี้ยไปอีกก็จะเป็นลู่วิ่งแบบไซส์มาตรฐานนะคะ แล้วก็ติดกับลู่วิ่งก็จะเป็นโซนสนามเด็กเล่น ซึ่งก็มีแบบที่ให้ไถบอร์ดอะไรด้วยอ่ะดีมากๆ แล้วก็ติดกับโซนฝั่งสนามเด็กเล่นก็จะมีสนามเทนนิสอีก แล้วรอบๆเนี้ยก็จะเป็นเขาจะทำเป็นถนนสำหรับให้คนเดิน หรือให้คนมาวิ่งมา jog อะไรอย่างเงี้ยมาจ็อกกิ้งออกกำลังกาย ดีดีมากๆเลยค่ะ มาครั้งแรกคือประทับใจเลย ไป football club ในเบลเยียมเนี่ยมามาหลายคลับแล้วนะคะ สนามเนี้ยเป็นสนามที่ที่ว้าวมาก เพราะว่ามีทุกอย่างครบในที่นี่เลย แม้แต่โรงยิมของทางเมืองก็ก็มีค่ะ เนี่ยเดินไปอีกนิดเดียวก็เป็นโรงยิมของทางเมือง เป็นกีฬาแบบที่อยู่ indoor อะไรอย่างเงี้ย ประทับใจว่าทุกอย่างสะอาดสะอ้าน แล้วตัวคาเฟ่ข้างหลังเนี่ยก็ดีค่ะ มีพวกน้ำขนม มี อะไรให้ผู้ปกครองได้ซื้อไว้นั่งดื่มนั่งรอรอเวลาที่เชียร์เด็กๆนี่ Machelen เนี่ยเป็นเมืองที่อยู่รอบนอกของบรัสเซลส์ก็ถ้าขับจาก Machelen เข้าไปบรัสเซลส์เนี่ยก็ไม่ไกลเพราะว่า Machelen อยู่ติดกับ airport อาจจะได้ยินเสียงเครื่องบินขึ้นลงนะเวลาแบบอยู่ในคลิปแม่ไผ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีมน้องเนียลลงสนามไปซ้อมแล้วนะคะ เมื่อกี้เข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนชุดออกมาแล้ว เป็นชุดของของคลับ แล้วก็ออกมาแล้วค่ะ ทีมนู้นนะคะที่ผู้รักษาประตูใส่ชุดสีเหลืองแล้วค่ะ ตรงนู้นเป็นทีมของน้องเนียลส์เมื่อกี้พอดีว่านั่งนั่งพูดนั่งคุยอยู่นี่แหละค่ะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของสนามสองคนเดินผ่านมาแล้วเขาก็ถามว่าเออคุณเป็น supporter ใช่ไหมมา support ลูกอะไรอย่างเงี้ยเราบอกว่าใช่ใช่เออคุณต้องซื้อบัตรนะอะไรเงี้ยเราก็อ๋อเหรอ <laughs> ก็เลยนี่แหละค่ะคลับนี้จะมีค่าเข้านะคะ ค่าใช้บริการเนี่ยสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองเนาะสามยูโรค่ะ ในหนึ่งสนามใหญ่เนี่ยนะคะ ทีมน้องเนียวจะแข่งอยู่ฝั่งนี้นะคะ ส่วนฝั่งทางนี้ก็จะมีอีกสองทีมแข่งกันเป็นทีมรุ่น <laughs> เยาวชนตัวเล็ก น่ารักมากเลยค่ะ เห็นเด็กแบบเด็กๆแต่เล็กๆอ่ะเขาเตะกันอ่ะ ที่นี่เขาก็จะเริ่มแข่งตั้งแต่รุ่นที่แบบว่า วิ่งตามบอลน่ะ วิ่งแย่งบอลกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วิ่งแบบ เตะบอลแบบแล้วก็หลุยปุดอะไรอย่างนั้นอ่ะ <laughs> แล้วก็แข่ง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 ให้ชิน แล้วก็พอยูโตโตขึ้นเขาถึงเริ่มแบบจริงจังซีเรียสฝั่งของน้องเนียลส์คือนั่นนะคะ ฝั่งที่ใส่เสื้อสีส้มๆ ตรงนู้นนะคะ แล้วก็ผู้รักษาประตูใส่ชุดสีเหลืองเนาะอ้าวเริ่มแล้วเริ่มแล้วค่ะ เริ่มแล้วนั่งเชียร์ไปก็จะได้ยินเสียงเครื่องบิน take off อยู่ตลอดเวลานะคะ ทุกห้านาที ไม่เคยคิดว่าจะชอบฟุตบอลก็ได้มาชอบฟุตบอลค่ะ เมื่อก่อนแม่ไผ่ไม่เคยรู้เรื่องกีฬาฟุตบอลเลยนะกฎกติกาอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้เลย ทุกวันนี้ก็ก็ยังไม่รู้ น้องเนียลลงมาแล้วค่ะ วันนี้เป็นกองหน้าอีกเหมือนเดิมค่ะ พอมองเห็นไหมเนาะใส่เป็นเสื้อกั๊กสีส้มๆนะคะ น้องนิวส์วิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว ได้ไหม ได้บอลไหมเอาวิ่งตามเขาให้ทันเฮ้ยไปแล้วค่ะ ได้ไปหนึ่งลูก โอ้ โอ้แมท super save โกของเราทีมนี้เก่งจังเลย น้องมัดเพื่อนของน้องนิลส์ มาแล้วนิลส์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  เออเออสกัดออกมาสกัดออกมาเออเออ อุ้ยตาย ทั้งภาคทั้งเอ่ออัดคลิป <laughs> เออโอ้ อ่ะอาร์เนอร์เอาส่งบอลส่งบอลอาร์เนอร์ อาร์เนอร์ในทีมเดียวกันกับน้องนิลส์นะคะ <laughs> กำลังตัดสินใจอยู่ส่งให้ใคร เออ ส่งให้นิลส์มั่ง อืม ออกไปอีกแล้ว ตอนนี้เด็กๆกำลัง พักครึ่งค่ะ พัก quarter เนาะเขาจะแข่งเป็นเอ่อสี่ quarter quarter หนึ่งก็คือ สิบห้า นาทีเนาะตอนนี้ พัก quarter แล้วก็ อากาศร้อนมากค่ะวันนี้ สามสิบ องศาโดยประมาณ ขนาดแม่นั่งอยู่บนอัฒจันทร์เนี่ยยังร้อนเลย แล้วเด็กจะขนาดไหนเนาะ นะคะนั่งพักนั่งหลบแดดกันอยู่ตรงหลังป้ายโฆษณาตรงนู้นนะคะ <laughs> เอาสู้ๆหนุ่มๆทุกคน บอกเด็กก่อนมาว่า ถ้า วันนี้ทำประตูได้อะแม่จะมีเงินอัดฉีดให้ แต่ตอนนี้ยังทำประตูไม่ได้เลยค่ะ จะได้เงินอัดฉีดหรือเปล่านะ นิลส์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 วิ่งตามเขาให้ทันลูก โอ้โอ้อุ้ยอะโอ้โอ้โอ้รู้สึกว่าพอหลังจากที่พักไปตอนนี้น้องนิลส์ลงมาเล่นในตำแหน่งกองกลางนะคะ โค้ชก็สลับปรับเปลี่ยนกันไปผู้รักษาประตูเมื่อกี้น้องมัตส์ก็ตอนนี้ก็ลงมาอยู่ในสนามน้องมัตส์นี่เก่งมากเลย วิ่งเร็วตัวเล็กแต่ว่าวิ่งเร็วมากค่ะอ่ะนิลส์โอ้โอ้ แล้วก็เพื่อนอีกคนนึงก็สลับไปเป็นผู้รักษาประตูค่ะ เนี่ยเขาก็จะสลับตำแหน่งกันอยู่เรื่อยๆแบบนี้ละค่ะ ให้ได้เล่นทุกตำแหน่งเนาะ Hallo, goedendag. Ik zou graag uh, koffietje.
Koffietje?
En ook een, een, een fles uh, cola. En dan... Ah, Pepsi is ook goed. En dan uh, plak water.
ตอนนี้เข้ามาอยู่ในคาเฟ่แล้วนะคะ พอดีเมื่อกี้คนเยอะมาก แล้วก็ถ้าเข้ามาก็คือไม่มีที่นั่งเนาะ ตอนนี้พ่อแม่ผู้ปกครองเขาดื่มเครื่องดื่มเสร็จแล้วเขาก็ออกไปเชียร์กันข้างนอกค่ะ <laughs> พอเห็นคนว่างแล้วแม่ไผ่ก็เลยเข้ามา จะได้มีที่นั่งเนาะสบายๆแข่งเสร็จแล้วค่ะ กำลังเดินไปที่ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเนาะ นี่ครับ หนุ่มน้อยของเรา นิวสเกอร์อยู่ตรงนี้ <laughs> ไม่รู้โดน เอ่อ <laughs> ไปกี่ประตูคะเนี่ย หน้าหงอยๆกันทุกคน น่าจะโดนไปเยอะอยู่ แม่ก็ไม่ได้นับซะด้วยลูกครับ แม่ซื้อเครื่องดื่มมาให้ อ่ะนี่ข้างหลังเนี่ย อ่ะ หยิบเอา แล้วน้ำนี่เอามาจากไหนครับ ใครให้มา โค้ชให้มาเหรอ
No.
No
Friend, he just didn't want to take it home, so I took it home.
อ๋อเพื่อนให้มา อ่า ก็เลยเอากลับบ้านด้วยซะเลย วันนี้เป็นยังไงมั่ง สกอร์เป็นยังไงมั่ง
Twenty-one.
<laughs> ไม่เป็นไร ถึงแม้เราจะทำประตูได้แค่หนึ่งลูกก็โอเคแล้ว เนาะ
Mm-hmm.
เออ นิสกะเสียใจไหม sad ไหม No
Nope.
Nope โอเค Still happy?
Mm-hmm.
ยานั่นแหละที่แม่อยากได้ยิน As long as you are happy, then it's fine. Okay?
Mm-hmm.
เป็นไง สดชื่นไหมลูก
Mm-hmm.
สดชื่นครับ ครั้งที่แล้วตอนที่เตะที่เอ่อสตีนฮอกเทลหรือเดนฮัมนะ เดนดัมนะ
Mm-hmm.
อ่า ตอนนั้นนิสเกิดสกอร์ได้กี่ลูกนะห้าลูกใช่ไหม
Yeah.
แม่ยังไม่ให้เงินเออแม่ยังไม่ได้ให้รางวัลนิวส์เลย ยังแม่ยังไม่ได้ให้เงินอัดฉีดนิวส์เลย
Mm-hmm.
Your reward ยังอยากได้อยู่ไหม
Mm-hmm.
<laughs> โอเค แม่สัญญากับนิวส์ยังไงนะ ลูกละห้ายูโรใช่ไหมครับ
What?
Five euros per per one score.
Yeah.
อ่า so งั้นแม่ต้องให้นิวส์ตั้งยี่สิบห้ายูโรสิเนี่ย
Yeah?
อุ๊ย เยอะไปนะนิวส์
No.
No.
I'm gonna score even more.
<laughs> นั่นแหละ โอเค ยิ่งสกอร์เยอะเท่าไหร่ นิสเกิดก็จะได้เงินอัดฉีดได้รางวัลเยอะเท่านั้นนะ โอเคไหม แต่แม่ไม่มี cash อะแม่ไม่มีเงินสด แม่โอนเข้าบัญชีของนิสเกิดได้ไหม Can I transfer to your account?
Yeah.
โอเค <laughs> งั้นคราวหน้าสกอร์ให้ได้นะ วันนี้เล่นอะไรบ้างครับ เล่นเป็น striker แล้วก็มีอะไรนะ midfield ด้วยเหรอใช่ไหมแม่เห็น
Yeah.
เปลี่ยนโค้ชเปลี่ยนตำแหน่งไปเลยใช่ไหมครับ
Mhm.
รู้สึกเหมือนเห็นตอนแรกมัตเป็น goalkeeper เนาะ
Yeah.
เสร็จแล้วมัตมัตก็ลงมามาเล่นในสนามด้วยใช่ไหมครับ
Mhm.
อ่าโอเค โอเค ไม่เป็นไร เอาใหม่ เอาใหม่ แค่นี้ก็ดีแล้ว <laughs> เนาะ
Mhm.
นักฟุตบอลของเรากลับบ้านกันเนาะโอเคครับ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ ที่ติดตามชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะแม่ไผ่กับน้องนิวส์ไปแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบายหน่อย บาย เนาะแล้วก็บรรยากาศแถวนี้ก็ร่มรื่นมากเลยครับ แม่ชอบชอบ เนี่ยแถวนี้เขามีให้เล่นบอร์ดด้วยนะลูก มีสนามเด็กเล่น มีเทนนิสคลับด้วยอ่ะ แล้วตรงนี้ก็ดีดีลูก เนี่ย คนที่อยู่บ้านแถวนี้ก็คือดีเลยนะเนี่ยแม่ว่าเนี่ย มาออกกำลังกาย มาวิ่ง มาปั่นจักรยาน มาเตะฟุตบอล มาอะไรได้ทุกอย่างเลยอ่ะ